แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดี 4 มิถุนายน 2567 นะคะ เราจะมาอัปเดตวันโอนเงินกลุ่มเปราะบางว่า ในเดือนมิถุนายนนี้จะเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์วันไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยกลุ่มเปราะบางสำหรับเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ทั้งเงินอุดหนุนบุตรเงินผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ เงินจะเข้าตามตารางก็คือวันที่ 10 มิถุนายน 2567 แต่ละกลุ่มได้เท่าไหร่บ้างมาอัปเดตประจำเดือนกันนะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินให้ในวันที่ 10 มิถุนายน 2567 กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนบุตร 600 บาทต่อเดือน ช่วยเหลือกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ ผู้ปกครองที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาท ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร 600 บาท กรุณาตรวจสอบข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ 1. ตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำ 2. หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันโดยเร็วที่สุด เพื่อการติดต่อของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็วนะคะ และ 3 ตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนบุตรของท่านว่าใช้งานได้หรือไม่ ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตร 3 ช่องทาง ทางเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน แอปพลิเคชันทางรัฐ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้นะคะ แอปพลิเคชันเงินเด็ก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ กลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพ เบี้ยผู้สูงอายุเดือนมิถุนายนก็จะจ่ายแบบขั้นบันไดอยู่นะคะ อายุ 60-69 ปีรับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีรับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีรับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทต่อเดือน ส่วนความคืบหน้าเงินผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทนั้นยังไม่มีคืบหน้านะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุดยังอยู่ในกระบวนการที่จะเสนอเนี่ยเข้าครม.อยู่นะคะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการ 800 และ 1,000 บาทนะคะ ตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือนนะคะ โดยทั้ง 3 กลุ่มนี้หรือกลุ่มเปราะบางนะคะ เงินจะโอนเข้าในวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นี้นะคะ